Anime World Tower Defense คลิปนี้ครับทุกคนเดี๋ยวเรามารีวิวเจ้าตัวนี้ครับ เอส ซี อาร์ จาก Battle Pass ในเลเวลที่ สามสิบ ครับทุกคนนั่นก็คือเจ้า Blue Rose Knight นะครับผมก่อนที่จะเข้าไปดู stat ครับทุกคนเอ้ยก่อนที่เข้าไปดู skill ในเกมครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันที่ stat ของเจ้า Blue Rose Knight ตัวนี้กันก่อนนะครับผมเจ้า Blue Rose Knight ตัวนี้ครับทุกคนผมดี stat ประมาณนี้เลยนะครับผม ร้อยสิบห้า ร้อยสิบห้า เก้าสิบสี่ นะครับผมมี cosmetic ด้วยนะทุกคนซึ่งต้องซื้อ Battle Pass นะครับผมแล้วก็ต้องใส่ skin ของมันนะถึงจะเห็น cosmetic ของมันนะครับทุกคนนะมาดูกันที่ category ครับทุกคน category ตัวเก่งๆเยอะมากเลยนะครับผมไม่ใช่ตัวเก่งๆดี category เก่งๆเยอะมากเลยนะครับผม Great Knight Sword Master Frozen Heart ติด category ของฮีโร่ด้วยนะครับทุกคนคือแบบ category ที่มันใช้งานได้นี่ติดเยอะมากเลยนะครับผม Leader Skill ครับทุกคนบวก เอ ที เค หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Great Knight นะครับผมมาดูกันที่ stat นะทุกคน damage ครับอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย speed อยู่ที่ หก ดี พี เอส อยู่ที่ แปดร้อย นะครับระยะ range อยู่ที่ ห้าสิบสอง นะทุกคนการวางตัวอยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับผมนี่ก็คือ stat คร่าวๆนะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดู skill ทั้งหมดของมันในเกมกันดีกว่าครับมาดูกันที่โมเดลครับทุกคนก่อนที่จะเข้าไปดู skill นะครับผมโมเดลค่อนข้างงันๆนะทุกคนแล้วก็เหมือนคิริโตะมากๆเลยนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันเป็นอะไรกับคิริโตะนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราไปดู skill ของมันดีกว่าครับการโจมตีของมันครับเอ้าเป็นตัวน้ำแข็งอีกแล้วเหรอทุกคนคือตัวน้ำแข็งผมโคตรเบื่อเลยมันน้อยตัวนะครับที่จะ skill น้ำแข็งสวยนะทุกคนซึ่งเจ้าตัวนี้ก็ skill ไม่ค่อยสวยนะครับผมการโจมตีแรกประมาณนี้เลยนะทุกคน damage จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับผมนะแล้วก็ passive พิเศษของมันนะครับมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะแช่แข็งศัตรูนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่การโจมตีถัดไปนะครับผมการโจมตีถัดไปครับทุกคนมีนะ Ice Spike เป็นแบบโคน เอ โอ อี นะครับผมซึ่งมันก็เหมือนกับทุกตัวละครนะทุกคนคือแบบน่าเบื่อว่ะไอ้พวกตัวแบบตัวน้ำแข็งเนี่ยการโจมตีแม่งเหมือนกันนะทุกคนลองสังเกตแต่ละตัวละครเนี่ยครับการโจมตีนี่ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะทุกคนก็เป็นแบบน้ำแข็งมีหนามอย่างเงี้ยอืมน่าเบื่อนะครับผม damage ครับอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน นะครับทุกคนนะการโจมตีถัดไปมีไหมครับมีครับ Rose Knight ทอเอ้ยไม่ใช่ Rose Knight โอ้ยเบอร์ทุกคน Blue Rose นะครับ Blue Rose ทอนะทุกคนโอ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้ไม่ธรรมดาทุกคนอันนี้ไม่เหมือนอันอื่นนะครับผมเป็นเหรอเขาเรียกว่าอะไรวะทุกคนหนามน้ำแข็งนะครับผมแล้วก็เป็น Full เอ อี ด้วยนะทุกคน damage จะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับผมอ่ะอันนี้การโจมตีอันนี้ได้ทุกคนสวยนะครับโอเคเลยนะไม่เหมือนเอ่อไม่ซ้ำตัวอื่นนะทุกคนนะการโจมตีถัดไปครับมีไหมไม่มีนะครับมีด้วยกันอยู่สามท่านะทุกคน damage จะอยู่ที่ สองแสนห้าห หมื่นสี่พัน ตัวจาก Battle Pass ทำไมมันดูกระจอกจังวะ เดี๋ยวเรามา buff ไอจังกันดูนะครับผมว่า damage มันจะเท่าไหร่นะทุกคนนะ buff ไอจังเข้าไปครับทุกคน damage จะอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพัน เหรอ damage น้อยมากทุกคน damage ค่อนข้างขี้เหร่นะครับผม เอาจริงๆสังเกตจากหลายๆ เอ้ยไม่ใช่หลายๆดิ คือ Battle Pass มีสอง season แล้วใช่ไหมทุกคน ตัวจาก Battle Pass จะใช้งานไม่ได้เลยนะครับผมเหมือนซื้อมาเพื่อเอา cosmetic เฉยๆนะครับ ใครที่เติม Battle Pass นะทุกคนซึ่งค่อนข้างไร้ประโยชน์นะครับผมนะก็ถือว่าใช้เป็นในตัวสะสมละกันนะทุกคนนะเรามา buff ออไมดีกว่าครับทุกคน buff ออไมเข้าไปครับทุกคน damage จะอยู่ที่ แปดแสนครับซึ่งแม่งกากกว่าโทชิโร่อีกโทชิโร่ร่างซอมบี้แม่งยังผมคิดว่ามันเก่งกว่านี้นะทุกคนอาจจะเป็นเพราะว่าผมห้าดาวมันด้วยมั้งมันก็เลยดูเก่งกว่านะครับผมเอ้ยพูดถึงโทชิโร่แม่ง skill เดียวกับโทชิโร่เลยนี่หว่าเอ้ยไม่ใช่ skill เดียวทุกคนสายเดียวกับโทชิโร่ก็คือการแช่แข็งเชี่ยทุกคนมันคือการย้อมแมว โอ้โหจบแล้วนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ละกันนะทุกคนถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนไม่ไหวจริงๆครับทุกคนกับการย้อมแมวนะทุกคนนะเจอกันครับบ๊ายบาย